เริ่มต้นกันที่แว่นตาว่ายน้ำ Speedo รุ่นนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพค่ะ เนื่องจากพัฒนากรอบแว่นด้วยเทคโนโลยี ไอ คิว เอ Fit ที เอ็ม สาม ดี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันน้ำเข้า และไร้รอยกดทับแม้ว่าจะสวมใส่เป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังมีระบบ Anti-Fog ป้องกันไอน้ำเกาะมากขึ้นถึง สอง เท่ามาพร้อมกับสายรัดศีรษะแบบคู่ช่วยให้คุณปรับขนาดของสายรัดได้สะดวกและรวดเร็ว มีจุด mark ตัวเลขช่วยให้นักว่ายน้ำได้ตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างรวดเร็ว แถมยังออกแบบมาให้สวมใส่ได้ทุกเพศ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความกระชับเลยค่ะ หากพูดถึงแบรนด์กีฬาแล้วเชื่อว่าหลายคนจะต้องนึกถึงไนกี้กันอย่างแน่นอน ซึ่งในวันนี้ทางแบรนด์เองก็ได้ออกแบบแว่นตาว่ายน้ำออกมาเอาใจคนรักการว่ายน้ำ ด้วยการดีไซน์เลนส์เคลือบกระจกที่ช่วยหักเหแสง ยู วี และลดแสงสะท้อนเมื่อว่ายน้ำเสริมด้วยเลนส์แบบโค้งที่ช่วยเพิ่มการมองเห็นใต้น้ำให้ดียิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นยังมาพร้อมระบบสันจมูก Nike Swift Track ที่ช่วยให้ปรับแว่นตาให้กระชับกับรูปหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยสายรัดศีรษะเป็นแบบสองเส้นมี curved back clip ที่แนบกระชับกับศีรษะทำให้ปรับขนาดได้สะดวกยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ XIAOMI แบรนด์สินค้าชื่อดังจากจีนที่หลายคนไว้วางใจในคุณภาพ ครั้งนี้ก็ได้ออกแบบแว่นตาว่ายน้ำสุดพิเศษ ที่เลือกใช้เลนส์จากวัสดุ พี ซี ที่เบาแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกไม่ทำให้เกิดการแตกหักและไม่เป็นรอยขีดข่วน นอกจากนี้สายรัดและกรอบเบ้าตายังทำจากซิลิโคนคุณภาพดีที่มีสัมผัสนุ่มไม่บาดผิว เสริมด้วยกรอบโค้งแบบสามมิติช่วยป้องกันน้ำเข้าตาไม่เพียงเท่านั้น สายรัดศีรษะยังมาพร้อมตัวล็อกอย่างแน่นหนา ช่วยไม่ให้แว่นหลุดระหว่างว่าย และที่สำคัญตัวเลนส์ยังได้รับการเคลือบพิเศษ Anti-Fog ที่รับรองว่าไม่เกิดปัญหาไอน้ำขึ้นระหว่างว่ายน้ำแน่นอนค่ะ นักว่ายน้ำคนไหนที่กำลังมองหาแว่นวตาว่ายน้ำที่มาพร้อมประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ยู วี และป้องกันฝ้าได้เราขอแนะนำแว่นตาว่ายน้ำ Arena รุ่นนี้ที่นอกจากจะมีดีไซน์สวยงามทันสมัยแล้ว ยังออกแบบให้สามารถเข้ากับเบ้าตาได้ทุกเพศ มีเลนส์กว้างช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์การมองเห็นใต้น้ำได้เป็นอย่างดี ทั้งยังปรับสายรอบศีรษะได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยคลิปด้านหลัง ในส่วนของสายรัดศีรษะทำจากวัสดุซิลิโคนคุณภาพดีสัมผัสที่นุ่มไม่บาดผิวและระคายเคืองสามารถใช้ในที่กลางแจ้งและในร่มได้ ที่สำคัญคือแว่นตาว่ายน้ำรุ่นนี้ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ไอ เอ็น เอ หรือสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติด้วยค่ะ หากคุณกำลังประสบปัญหาแว่นตาว่ายน้ำมีมุมมองแคบและมองเห็นไม่ชัด แว่นตาว่ายน้ำ Speedo รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะนอกจากจะออกแบบให้มีเลนส์กว้างแล้ว ตัวเลนส์ยังเป็นสีใสจึงมองเห็นรอบข้างได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ยังผลิตจากวัสดุคุณภาพดีชนิดพิเศษ ที่มีความอ่อนนุ่มและไม่ระคายเคือง และยังเพิ่มความนุ่มสบายและยืดหยุ่นตลอดการสวมใส่ด้วยเทคโนโลยี Biofuse เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนอีกด้วย นอกจากนี้สายแว่นตาว่ายน้ำยังเป็นแบบสายคู่ขนาดใหญ่ด้านหลัง ช่วยให้ปรับขนาดได้กระชับพอดีกับศีรษะค่ะ สำหรับใครที่อาจจะกังวลในเรื่องของแว่นตาว่ายน้ำที่ไม่กระชับพอดีกับรูปหน้า เราขอแนะนำให้เลือกแว่นตาว่ายน้ำรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นแว่นตาที่ออกแบบมาให้สามารถปรับระดับข้อต่อบริเวณจมูกได้ ช่วยให้กรอบแว่นกระชับเข้ากับใบหน้าได้พอดียิ่งขึ้น จึงทำให้ประสิทธิภาพในการกันน้ำเข้าดวงตาเพิ่มมากขึ้นด้วย แถมสายแว่นด้านหลังยังสามารถรูดปรับขนาดสายรัดศีรษะได้ง่าย ใช้งานสะดวกช่วยให้คุณรู้สึกสบายและไม่อึดอัดเมื่อสวมใส่ และที่สำคัญตัวเลนส์ยังเป็นเลนส์พิเศษแบบ anti-fog ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดฝ้าระหว่างใส่ และช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้อีกด้วย หลายคนคงเคยประสบปัญหาแสงแดดสะท้อน จนทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยใต้น้ำไม่ชัด แนะนำว่าต้องมีตัวช่วยอย่างแว่นตาว่ายน้ำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการว่ายน้ำกลางแจ้งโดยเฉพาะด้วยเลนส์สีควันบุหรี่ที่ช่วยลดความจ้าของแสง ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่แสบตา ช่วยให้คุณว่ายน้ำได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังออกแบบมาเป็นพิเศษให้เป็นโครงสร้าง ไอ คิว เอ Fit ที เอ็ม ซึ่งจะช่วยรองรับรูปหน้ามาพร้อมกรอบแว่นแบบสามมิติที่โค้งรับกับเบ้าตาแถมตัวเลนส์ใช้วัสดุอย่างดีที่มีน้ำหนักเบาทนทานต่อแรงกระแทกคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เพิ่มความมั่นใจในการมองเห็นใต้น้ำให้กับผู้ใช้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพ ด้วยแว่นตาว่ายน้ำจาก แซด โอ จี จี เอส ที่เลนส์แว่นได้รับการออกแบบให้เป็นเลนส์โค้ง ช่วยลดแสงสะท้อนและการสะท้อนของแสงอาทิตย์ได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถมองเห็นรอบด้านได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อีกทั้งยังเสริมประสิทธิภาพด้วยการผลิตกรอบแว่นแนวจากซิลิโคนเหลว hypoallergenic ช่วยให้กรอบกระชับพอดีกับรูปหน้ามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือมีเทคโนโลยีป้องกันการเกิดฝ้า ช่วยควบคุมความชื้นเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น โดยมีทั้งรุ่นสำหรับผู้ชายและผู้หญิงให้เลือกใช้งานเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาแว่นตาว่ายน้ำเลนส์สีควันบุหรี่ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นทัศนวิสัยภายในน้ำได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และยังช่วยสะท้อนแสงจากภายนอกได้ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวเลนส์มีขนาดกว้าง สามารถมองเห็นสิ่งรอบข้างได้ดีใช้ว่ายน้ำได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง เพราะเลนส์สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดแสงทั้งยังลดการเกิดฝ้าและไอน้ำได้ด้วย สายรัดผลิตจากวัสดุที่อ่อนนุ่ม ไม่ระคายเคืองผิวมาพร้อมยางรองเบ้าตาถึงสองชั้นหมดปัญหาเรื่องน้ำซึมเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบว่ายน้ำทั้งในสระและทะเล ก็ควรที่จะหาแว่นที่มองเห็นสิ่งกีดขวางได้ชัดเจนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งแว่นตาว่ายน้ำรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ด้วยดีไซน์เลนส์ที่กว้างพิเศษเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นในบริเวณกว้าง แถมยังมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนด้วยเลนส์สีเหลืองช่วยให้เห็นทุ่นและสีธงได้อย่างชัดเจน ทำจากวัสดุคุณภาพดีมีน้ำหนักเบาให้ความคล่องตัวและสบายมากขึ้นทุกครั้งที่สวมใส่ นอกจากนี้ยังเป็นสายรัดแบบคู่ที่สามารถปรับขนาดได้ช่วยเพิ่มความกระชับมากขึ้นด้วยค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด